เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ MISTERPEETz ครับผม วันนี้นะผมจะออกมาเตือนทุกคนนะครับ ใครที่มีรหัส Steam นะครับ ต้องระวังให้ดีเด็ดขาด แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเกริ่นแล้วก็เล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าเรื่องมันเป็นมายังไงเนาะ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันพฤหัสนะครับ ช่วงเวลา สี่โมงเย็นนะครับ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ทักผมมาใน Steam ครับ ก็น้องคนนี้นะครับอยู่จังหวัดเดียวกับผมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออ่ะเป็นคนไทยนั่นแหละ แต่วันนั้นนะครับทักมาผมเป็นภาษาอังกฤษครับผม ใช่ครับ ข้อความแรกที่น้องทักมาหาผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย bro you here อะไรประมาณนี้ครับ ช่วงเวลาสี่โมงนะ แต่ผมไม่ได้ตอบนะครับ เออ แล้วนี่เสร็จแล้ว ผมไม่ตอบไง พอผมไม่ตอบเขาก็ทักมาซ้ำครับ bro อ่ะจังหวะนั้นผมก็เลยอ่ะตอบหน่อยแล้วกัน ผมก็เลยตอบกลับไปว่าว่าไงครับ แต่เขาก็ยังพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษมานะ เขาอยากให้ผมเนี่ยช่วยเขาได้ไหมอะไรครับผมก็เลยแบบ เอ้ย ช่วยอะไรวะ ผมก็เลยตอบไปว่าช่วยอะไรนะครับ เขาก็เลยบอกว่าไปโหวตทีม ซี เอส โก ให้ได้ไหมนะครับ ใน Five Man นะครับ ต้องการอีก สองคน ใช่ครับ เขาส่งลิงก์นี้มา ซึ่งผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรไง ด้วยความที่ว่ามันคุยกันรู้เรื่องเว้ยเขาพิมพ์ภาษาอังกฤษ แต่ผมพิมพ์ภาษาไทย แต่มันเหมือนแบบคุยรู้เรื่องกันอะเข้าใจปะแล้วมันแบบเป็นน้องเป็นน้องที่แบบก็พอรู้จักอยู่นะครับ นิดนึงแล้วกันอะผมก็เลยไม่ได้เอะใจแล้วครับ แล้วน้องเขาก็เล่นเกมแนวๆนี้ด้วยเนาะ ซี เอส โก อะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยแบบเออโอเค เข้าไปโหวตให้แล้วกัน ผมก็กดคลิกเข้าไปครับ ปุ๊บ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบว่าให้เลือกทีมอะครับ ว่าเราจะไปโหวตของของทีมไหนเลยครับ หน้าเว็บคือทำออกมาดีมากเลยเว้ย ผมก็กดเข้าไปครับ และนี่เสร็จแล้วมันก็ให้ล็อกอิน Steam นะครับ แต่ผมก็แต่ด้วยความที่ผมไม่ได้เข้ารหัส Steam นานครับ ผมก็เลยลืมเว้ย <laughs> แต่ผมก็เลยไม่สามารถเข้าไปโหวตได้นะครับ แล้วผมก็กดกากบาททิ้งเลยเว้ย ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับ แล้วก็ผ่านไปครับ หลังจากวันนั้นวันที่ ยี่สิบ เนาะ จนมากระทั่งเมื่อวานนี้ครับ วันที่ สามสิบ แล้วเมื่อวานนะครับวันที่ สามสิบ จนกระทั่งเพื่อนคนนี้ครับ ทักผมมาในเฟซนะครับ แคปรูปแชทตรงนี้มาให้ผมดูนะ แล้วก็บอกผมว่า เอ้ย ใช่ผมหรือเปล่านะครับ ยังได้เล่นรหัส Steam นี้หรือเปล่า แต่ผมก็เข้าไปดูแล้วก็ เอ้ย กูไม่ได้ทักไป อะไรเงี้ย โดยลูกเล่นการทักไปหาเพื่อนผมใน Steam นะครับ แบบเดียวกับน้องผู้หญิงคนที่ทักมาหาผมวันที่ ยี่สิบ เลยเว้ย นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าข้อความที่มันทักไปหาเพื่อนผมเนี่ยคืออะไรนะครับ โดยนี่ครับทักไปนะครับ Yo you here เลยครับ แต่เพื่อนผมก็ตอบกลับไง เฮ้ย นี่ใครเลยวันนี้ มันก็มาแบบเดิมเลยเว้ย ต้องการความช่วยเหลืออะไรนักหนาก็ไม่รู้นะครับ เพื่อนผมก็เลยแบบ เอ้ย งงเว้ย อะไรวันนี้ มันก็ส่งลิงก์ให้แบบเดิมเลยเว้ยนะครับ เพื่อให้ไปโหวตทีม ซี เอส โก ของมันนะครับ มาแบบเดิมเลยลูกเล่นเดิมเลย แต่เพื่อนผมก็ อ้าว นี่ไม่ใช่ละ นี่เป็นแบบ เฮ้ย หลอกลวงหรือเปล่าอะไรมาเนี้ย มันจะปลอดภัยหรือเปล่าถ้ากดเข้าลิงก์อะไรประมาณนี้ครับ แล้วเพื่อนก็ส่งมาให้ผมดูในแชทนะครับ แล้วตอนนั้นผมรู้เลยครับว่าผมโดนแฮ็กแล้วเว้ย ทุกคนคิดว่า เอ้ย Steam ผมมันไม่รอดเลยใช่ป่ะ แต่แต่โชคดีครับที่ Steam ผมนะครับ มีโหมดครอบครัวนะครับ มุมมองครอบครัวโหมดนี้นะครับ มันเหมือนล็อกรหัสสองชั้นน่ะ ต่อให้ใครเข้ามาใน Steam ผมนะครับ แล้วไม่สามารถปลดล็อก อ่าเดี๋ยวผมใส่มั่วให้ดู แล้วไม่สามารถปลดล็อก PIN มุมมองครอบครัวได้นะครับ ก็จะไม่สามารถไปแก้ไขหรือเปลี่ยน password อะไรได้นะครับ เห็นไหมจะเห็นว่าไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าโหมดครอบครัวให้ดูนะครับ เนี่ยตั้งค่าผมนะครับ เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้เข้าโหมดครอบครัวนะครับ มุมมองครอบครัว แล้วก็จะไม่สามารถไปเปลี่ยน password หรือว่าเปลี่ยนข้อมูลอะไรใน Steam ผมได้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ แล้วผมก็เลยเข้าไปดูเกือบทุกแชทนะครับ ที่เป็นเพื่อนใน Steam คือไอ้แฮกเกอร์คนนี้น่ะ มันเข้าไปทักหาทุกคนหมดเลยเว้ย มันพยายามแบบหาเหยื่อเหยื่อต่อต่อไปนะครับ ที่ไม่มีตัวกรอง password สองชั้นนะครับ มันทักไปหาเกือบทุกคนเลยเว้ยใน Steam อ่ะ แล้วส่วนนี้ก็คือผมคัดมาให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมไม่ได้พิมพ์นะครับ ผมไม่ได้ส่งไปด้วย แล้วตอนที่คนนี้นะครับตอบกลับผมมา ผมก็ไม่รู้เรื่องด้วยเว้ย ใช่ครับ มันเหมือนแบบทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งทั้งที่ เอ้ย เราแม่งก็โดนแฮ็กอยู่นะ แอบน่ากลัวอยู่นะ แต่แฮกเกอร์คนนี้ก็แบบก็แฮกเกอร์กากนะฝรั่งขี้นกนะครับ ก็ใช้ลูกเล่นเดิมนะครับ โดยการทักไปหาคนอื่นๆนะครับ แบบเดิมแบบเดียว แต่คนนี้นะครับใน Steam นะครับ สงสัยเข้าไปดูในโปรไฟล์ผมนะครับ <laughs> เขาบอกว่าทีม ซี เอส โก เหรอ ผมนะครับเล่นแค่ ห้าสิบแปด ชั่วโมงนะครับใน ซี เอส โก มีทีมแล้วเหรอ อะไรประมาณนี้ครับ ใช่ครับ ซึ่งคนนี้ไหวพริบดีมากนะครับ ที่จริงแล้วไอ้แฮกเกอร์คนนั้นก็เลยตอบไปว่า เออ ทีมนี้นะ อะไรเงี้ย ก็คือจะให้เข้าไปให้ได้อะครับ แต่คนนี้นะครับไหวพริบดีมากนะครับ เขาบอกว่าผมครับไม่ได้เล่น ซี เอส โก เลย แล้วผมแบบไปทำทีมแล้วหรอ อะไรประมาณนี้ครับ มันดูฟังดูไม่ make sense ใช่ไหมล่ะ ผมไม่ได้เล่น ซี เอส โก แล้วอีกอย่างหนึ่งชั่วโมงใน ซี เอส โก ผมมีแค่ ห้าสิบแปด ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ไม่ถึง ห้าสิบแปด ชั่วโมงด้วยซ้ำ ห้าสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ใช่ครับ ฟังดูไม่ make sense เลย ผมเล่นได้ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง ผมยังไม่มีประสบการณ์มากพอกับเกมนั้นๆนะครับ แล้วเอ้ย ผมไปทำทีมแล้วหรอ ผมสร้างทีมแล้วหรอ ที่จะให้แบบว่าเขาคนนี้นาไปโหวต ใช่ครับ ไอ้แฮกเกอร์คนนั้นมันก็ไปไม่เป็นนะสิครับ <laughs> ก็ดูมันตอบมานะครับ โบ๊ะแล้วก็คำถามงงนะครับ นั่นแหละครับ ก็สรุปว่าคนนี้เก่งมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูคนต่อไปนะครับ มันก็มาแบบเดิมเลยครับ ดูดิ แล้วคนนี้ก็เลยตอบว่าช่วยอะไรนะครับ มันก็ส่งลิงก์ไปแบบเดิมเลยครับ ส่งไปแบบดื้อๆอย่างนี้เลย แล้วคนนี้ก็ไม่ตอบครับ ก็ยังมีแบบ ไป ทักซ้ำด้วยนะ เออ <laughs> พยายามจะแบบตื้อนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูคนต่อไปนะครับ ก็คนนี้นะครับ เขาไม่ตอบนะครับ แล้วมันทักมาแบบเดิมเลยเว้ย ลูกเล่นเดิมๆ อะไรเดิมๆเลย ลูกเล่น การใช้คำอะไรแบบเนี้ย เดิมๆเลยนะครับ แบบเดิมเลย พยายามจะให้คนนี้ตอบ แล้วก็ กดเข้าไปในเว็บนะครับ ซึ่งเว็บนั้นก็อาจจะแบบกักเก็บข้อมูล ให้เรานะครับหลงเชื่อนะครับ ใส่รหัส Steam นะครับ แล้วก็แฮ็ก Steam เข้ามา แล้วก็อาจจะเปลี่ยน password เรา ไปทำอะไรที่ไม่ดี หรือไปขายต่อก็ได้ครับ นำรหัส Steam เราไปขายต่อนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเจตนา แต่ผมรู้ว่าการทำแบบนี้ไม่ดีแน่นอนนะครับสำหรับแฮกเกอร์คนนี้นะครับ แฮกเกอร์คนนี้ก็ เหมือนแฮกเกอร์แบบฝึกหัดแฮกเกอร์เด็กน้อยแฮกเกอร์แบบ เลเวลต่ำๆมาครับ ใช่ โดยการแบบทักข้อความอะไรมาแบบนี้ นี่แหละครับคือกลโกงกลอุบายของแฮกเกอร์ใน Steam นะครับ ที่ทักเข้ามาหาเรานะครับ ใน Steam นะครับ หลอกให้เราเข้าลิงก์แปลกๆ หลอกชวนเราคุยแปลกๆนะครับ ก็ ถ้าใครส่งลิงก์มาแบบนี้นะครับ ก็ ระวังตัวด้วยนะครับผม ก็อย่าไปกดเข้ามั่วๆซั่วๆเนาะเหมือนผมเนาะผมก็ใจดีเกินไปไง เออโลกนี้แม่งอยู่ยากแล้วสำหรับคนใจดีนะครับ คนหวังดีนะครับ ก็เห็นเขาแบบต้องการความช่วยเหลือให้แบบไปโหวตทีม ซี เอส โก ให้ โอเค ผมก็จะไปโหวตให้นะครับ แม่ ที่ไหนได้โดนแฮ็กแฮ็กกูซะงั้น อืม ก็หลังจากนั้นครับ น้องเขาก็เพิ่งมารู้ตัวเหมือนกันนะครับว่า เอ้ย โดนแฮ็กนะครับ เนี่ยครับ น้องเขาก็ออกมาขอโทษนะครับ โดนแฮ็กขอโทษนะคะ อะไรเงี้ย แต่นี่แม่งก็ไม่หยุดนะ ดูดิ <laughs> ก็ทักไปซ้ำอ่ะ ก็ทักไปซ้ำ จากลิงก์คนแรกเลยเว้ยที่ผมโดนอ่ะ มึงบ้าแล้วแบบว่าไอ้แฮกเกอร์คนเนี้ย ก็เป็นว่าระวังตัวด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่มีรหัสใน Steam เนาะ ก็เอาไปเตือนเพื่อนๆ เอาไปบอกเพื่อนๆนะครับ กระจายข่าวให้รู้กันด้วยนะครับว่า เออ มันมีวิธีการอะไรแบบนี้นะครับใน Steam นะครับ จริงๆ ไม่ใช่วิธีการแค่ใน Steam ครับ ทั้งในเฟซทั้งใน โลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็หรือในอีเมลที่มีส่งเข้ามาแปลกๆครับ ก็อย่าไปกดเข้าอะไรมั่วๆนะครับ อาจจะโดนแฮ็กก็ได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เพียงพอเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมไปเตือนเพื่อนเตือนคนรอบข้างด้วยนะครับ ว่าให้ระวังตัวให้ดีๆนะครับ บางทีรหัสคุณอาจจะโดนแฮกเกอร์แฮกอยู่ก็ได้นะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ จะได้ติดตามคลิปผมแรกๆนะครับ แล้วก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ